สำหรับผู้ที่มีความสนใจในการฝึกเขียนศิลปะลายไทยนะครับ ช่องของผมก็จะนำเสนอหรือว่าพาฝึกลายไทยทั้งแบบง่ายและแบบยากสลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับสำหรับคลิปนี้จะย้อนมาฝึกลายไทยเบื้องต้น พื้นฐานนะครับที่เราเรียกว่า กระหนกนะครับ กระหนกนั้นเป็นส่วนประกอบสำคัญมากสำคัญที่สุดของศิลปะไทยนะครับเรามาฝึกกันเลยครับ ลักษณะของกระหนกโครงสร้างก็คือสามเหลี่ยมนะครับ จะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก หรือว่าสามเหลี่ยม นี่คือสามเหลี่ยมมุมฉากนะ หรือว่าสามเหลี่ยมหน้าจั่ว นะครับ นี่คือโครงสร้างของตัวกระหนกนะครับเรามาดูเลยครับ นี่คือหน้าตาของกระหนกครับ กระหนกประเภทนี้เราเรียกว่าตัวเหงา นะครับ ขาตัวแล้วก็ ยอดข้างบนนะครับ หันหน้าไปทางขวามือส่วนตัวนี้หันหน้ามาทางซ้ายมือครับ ตัวนี้ในส่วนของขานะ ขาตัวแล้วก็ปลายหรือว่ายอดนะครับหันมาทางซ้าย ตัวเหงานะครับส่วนตรงนี้หันไปซ้ายหรือขวาก็ได้นะ หันมาทางซ้ายก็ได้ครับ นี่คือลักษณะของตัวเหงาซึ่งเป็นโครงสร้างของตัวกระหนกนะครับ เรามาฝึกกันต่อนะ อาจะอธิบายเพิ่มเติมเรื่องโครงสร้างนะครับที่ผมเขียน ก็จะมีลักษณะโครงสร้างที่กลางๆนะครับ กลางๆหมายความว่า ไม่ผอมแล้วก็ไม่อ้วนนะครับ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูเลย โครงสร้างแบบผอม แบบกลางและแบบอ้วนเป็นยังไง นะ ตัวกระหนกเราหน้าตาจะออกมายังไงก็ขึ้นอยู่กับโครงสร้างนะครับ เอาเป็นว่าเอาแบบผอมก่อนเนาะ แบบผอม ก็คือประมาณนี้ โครงสร้างแบบผอมนะครับ แบบกลาง ขนาดกลางๆนะ ก็ ใหญ่ขึ้นมา ความกว้างหมายถึงความกว้างนะ ความสูงนี่เท่ากันตอนนี้กำลังเปรียบเทียบความกว้างนะ แบบอ้วนครับ ก็จะกว้างขึ้นมาอีกครับ เปรียบเทียบให้เห็น สามโครงสร้างนะครับเรามาเปรียบเทียบตัวเหงาหรือว่าตัวกระหนก โครงสร้างผอมก็จะได้ ตัวเหงาหรือว่าตัวกระหนกที่ผอมเห็นไหมครับกระหนกตัวเหงานะครับ มาดูกระหนกตัวเหงาตัวนี้ กลางกลาง เห็นไหมครับ ผอมกลางและก็ อ้วนครับ เห็นไหมครับ เราใส่รายละเอียดเข้าไปเป็นตัวกระหนกเปลว หน้าตาก็จะขึ้นอยู่กับโครงสร้างเห็นไหมครับถามว่าแบบไหนสวย ก็ขึ้นอยู่กับ ความพอใจความชอบความพอดีที่จะไปบรรจุอยู่ใน โครงสร้าง ที่เราสร้างขึ้นมานะครับโครงสร้างของ พื้นที่ที่เป็นสี่เหลี่ยมพื้นที่ที่เป็นสามเหลี่ยมหรือว่าพื้นที่ที่เป็นแบบลักษณะอิสระนะครับ ขึ้นอยู่กับรูปแบบของลวดลายการออกแบบเหมือนกันนะครับ สรุปก็คือ สวยคนละแบบนะครับแต่โดยหลักส่วนใหญ่แล้วนะครับการเขียนลายไทยที่จะให้ลงตัวและก็นิยม เขียนกันของช่างโบราณที่ได้ ถ่ายทอดองค์ความรู้มาสู่รุ่นเรารุ่นปัจจุบันเขาก็จะเขียนในลักษณะที่มีขนาดกลางๆหรือว่าความพอดีนั่นเองครับ ผอมเกินไปอาจจะดู ไม่ค่อยสมบูรณ์นะ อ้วนเกินไปอาจจะดู ยังไงล่ะ เหมือนคนนะคนหุ่นพอดีก็จะดูสวยใช่ไหมครับลักษณะเดียวกันนะส่วนใหญ่แล้วก็จะ ลักษณะขนาดกลางๆนะครับ นี่คือ กระหนกที่เราเรียกว่าตัวเหงาโครงสร้างของกระหนกเปลวที่เรากำลังจะฝึกนะครับอ้าวเรามาฝึกกันเลยครับ สำหรับโครงสร้าง ก็จะฝึก โครงสร้างที่ขนาดกลางๆหรือว่าขนาดพอดีนะครับ มาเริ่มกันเลยนะ สามเหลี่ยมมุมฉากนะ หันหน้าไปทางขวามือนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะ กระหนก เปลว คงจะมาจากลักษณะเหมือนเปลวไฟการสะบัดยอดการโค้งอ่อนช้อยของเส้นนะครับเหมือนเปลวไฟก็เลยได้ชื่อว่ากระหนกเปลวนะครับก็มาจากโครงสร้างของกระหนกตัวเหงานั่นเองครับ ขา ค่อยๆโค้งครับ เห็นไหมครับ ส่วนขาส่วนตัวส่วนยอดนะครับ อ่านี่คือกระหนกตัวเหงาต่อไปจะกลายเป็นกระหนกเปลวแล้วนะครับ อ่าเราจะแบ่งโครงสร้างเป็น สามส่วนใหญ่ๆนะ ในการที่จะใส่รายละเอียดนะครับ ตัวนี้ก็คือส่วนขาเนาะตัวนี้ก็คือส่วนตัวแล้วก็ส่วนปลายในส่วนที่เราจะ ใส่รายละเอียดก็คือส่วนข้างบนนะครับก็คือช่วงระหว่างตัวไปจนถึงยอดนะครับ ช่วงนี้เราจะแบ่งออกประมาณสามส่วนนะ ประมาณนี้ส่วนนี้จะใหญ่ที่สุดยาวที่สุด แล้วก็ ส่วนที่สั้นไปอีกนะครับเป็นสามส่วนประมาณนี้นะ โค้งแรกเราเรียกว่าโค้งแรกนะครับนี่คือโค้งแรกโค้งที่หนึ่ง ยาวที่สุดนะ โค้งที่สองนี่คือโค้งที่สองครับ เห็นไหม โค้งที่สาม โค้งที่สามครับ สามโค้งใหญ่ๆนะฮะ หนึ่งสองสามยาวกลางแล้วก็สั้นนะครับ นี่คือรายละเอียด ส่วนข้างหลัง โค้งก็จะสลับกันนะครับตรงนี้เว้าเข้ามาอย่างนี้ใช่ไหมตัวนี้ก็โค้งรับกันประมาณนี้ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับก็จะโค้งประมาณนี้ ข้างบนก็โค้งประมาณนี้เห็นไหมครับมันจะสลับกันเห็นไหมครับ เส้นเขาเรียกว่าใช้คำว่าโค้งนูนแล้วกันนะโค้งนูนยาวนูนกลางนูนสั้น ข้างหลัง โค้งนูนยาวนูนกลางนูนสั้นแล้วก็สั้นอีก นะจะหน้าตาลักษณะนี้นะครับ เรามาลงลึกในรายละเอียดแล้วกันครับพอเราได้โครงสร้างอย่างนี้ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นหน่อ ที่จะเชื่อมกับโค้งยาวเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน่ออย่างนี้นะ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็เป็นโค้งยาว เห็นไหม นี่กลายเป็นหน่อครับ ตัวนี้เป็นโค้งเว้าโค้งเว้าเพื่อจะเชื่อมกับหน่อตรงนี้ครับโคนหน่อตรงนี้ครับ โค้งเว้านะนี่ นี่โค้งนูนโค้งเว้า โค้งนูนกลางเห็นไหมครับโค้งเว้า สั้นไปอีกครับโค้งเว้า โค้งนูน เริ่มสั้นตามโครงสร้างแล้วครับ โค้งเว้าไปที่ปลาย เห็นไหม แล้วก็จากยอดลงมาครับ แหลมมาตามโครงสร้าง โค้งเว้า โค้งนูนเชื่อมเส้นนี้ โค้งเว้านะตรงนี้นะ โค้งนูน โค้งเว้าเห็นไหมครับมันจะรับกันอย่างนี้ ใช่ไหมครับตรงนี้ล่ะตัวนี้ก็เป็นหน่อเหมือนอย่างนี้แต่ว่าหันมาคนละด้านแล้วก็มีพื้นที่เล็กลง หน่อก็เล็กลงตามครับ แล้วก็โค้งรับกันกับโค้งนูนตรงนี้ เราไม่จำเป็นต้องเดินตามเส้นนี้เสมอไปนะทีนี้ครูทำโครงสร้างโดยรวมให้เห็นนะครับ เราต้องต่ำลงมาอีกครับประมาณนี้นะ ต่ำลงมาอีกประมาณนี้เพราะว่าเส้นมันจะขนานกันลงมาอย่างนี้ ขนานในลักษณะที่ค่อยๆกว้างออกนะ โค้งเว้า โค้งเว้าครับตัวนี้โค้งนูนนะ ตัวนี้ก็จะกลายเป็นอะไรเป็นหน่อเหมือนอย่างนี้นะครับแต่ว่าหันหน้าไปทางนี้หันมาทางนี้ พื้นที่ก็จะเยอะ เห็นไหมครับ ปลายเขาก็จะยาวหน่อย แล้วก็มารับกับ โค้งนูนยาวขา เห็นไหมครับ ก็จะกลายเป็นตัวกระหนกเปลว กระหนกเปลวนะ นี่คือโครงสร้างของกระหนกเปลวครับ เราจะมาใส่รายละเอียดรายละเอียดเขามีอะไร ก็คือมีไส้ข้างในแล้วก็การบากนะครับ เรามาดูไส้ข้างในไส้ข้างในก็คือตัวเหงานั่นเองหน้าตาเป็นตัวเหงาเลยครับ หน้าตาเป็นตัวเหงานะ แบ่งครึ่งตัวนี้แบ่งครึ่ง เป็นสองช่องครับ เห็นไหมครับครึ่งเท่าๆกัน นี่คือการใส่รายละเอียดนะต่อไป การบากนะครับเราจะบากเป็นลักษณะ เราเรียกว่า เหมือนมีด บากต้นไม้นะครับบาก ลักษณะการบากก็จะเป็นตัว เอส อย่างนี้ นะครับ เห็นไหมครับ เข้ามาข้างในชิดติดกันแคบๆพอออกมาข้างนอกก็กว้างอ้าปากกว้างออกมา เห็นไหมครับ แล้วก็เชื่อมต่อกับโครงสร้างเหมือนเดิม นี่คือการบาก บอากอบากนะ เหมือนเราบากไม้นะครับเก็บรายละเอียดของเส้นนะครับเห็นไหมรายละเอียดก็เพิ่มขึ้นความสวยก็จะมากขึ้นนะครับ ตรงนี้ถ้าเส้นลักษณะยาวอย่างนี้เราก็บากได้นะ เราบากตรงนี้ครับ ตัว เอส เห็นไหม จากแคบอ้าปากกว้างออกไปครับ เชื่อมโครงสร้างเดิม เรียบร้อยแล้วครับรายละเอียดก็จะมากขึ้นเห็นไหม ส่วนข้างบน โค้งนูนตรงนี้ พื้นที่เขาไม่ยาวเราก็ไม่ต้องบากไม่จำเป็นนะครับไม่ต้องบากนะเพราะว่าพื้นที่เขาสั้นแล้วถ้าเราไปบากมันก็จะขาดความสมดุลนะครับของช่องไฟนั่นเองนะ ส่วนเส้นนี้เห็นความยาวไหมแสดงว่าจำนวนการบากต้องมากกว่าหนึ่งแน่นอน หนึ่งครั้งหนึ่งครั้งแต่ตรงนี้น่าจะประมาณกี่ครั้ง สองครั้งนะ มาบากกันเลยครับตัว S จากแคบอ้าปากกว้างออกไป เห็นไหม อีกจุดหนึ่งครับบากครับ อ่าเรียบร้อย เห็นไหมครับนี่คือ กระหนกเปลว เรียกอย่างหนึ่งว่ากระหนกเดี่ยวกระหนกตัวเดียวก็ได้นะครับ หันหน้าไปทางขวาต่อไปกระหนกเปลวที่หันหน้าไปทางซ้ายครับ ต่อไปก็ จะไม่อธิบายแล้วนะเพราะว่าอธิบายตัวนี้แล้วนะครับ จะทำให้ดูเลยครับ โครงสร้างครับ เห็นไหม โค้งยาวนะตัวนี้ครับโค้งยาวนะ หน่อครับ ปลายแหลมนะหน่อครับ เห็นไหม โค้งเว้าโค้งนูนกลางโค้งเว้าโค้งนูนเริ่มสั้นตามโครงสร้าง เห็นไหมครับ ยอดแหลมจากข้างบนตามโครงสร้างแล้วก็เริ่มอ้วนขยายออกมาครับตามโครงสร้างครับ โค้งเว้าเข้าไปหน่อยนึงตรงนี้ก็เป็นหน่อครับ ปลายแหลม มาหาโครงสร้างเหมือนเดิมโค้งนูน โค้งเว้า หน่อครับ โค้งนูนมาเป็นเส้นรวมกับขา เห็นไหมครับ ใส่รายละเอียด ไส้ครับ เหมือนตัวเหงาครับ เก็บรายละเอียดโดยการบากครับ บากหนึ่งครั้งตรงนี้ตัว S แคบอ้าปากกว้าง หนึ่งครั้งตัว S แคบ อ้าปากกว้างออกไป เข้ากับเส้นโครงสร้างเดิม สองครั้งเส้นยาว ตัว S อ้าปากกว้างออกไป S แคบแล้วก็เริ่มอ้าปากกว้างออกไป เชื่อมกับโครงสร้าง เรียบร้อยครับกระหนกเปลวเห็นไหมครับ พอเรามีความคล่องแล้วเราก็สามารถฝึกโดยที่ไม่ต้องทำโครงสร้างก็ได้นะเรามาฝึกกันเลยนะ ย่อส่วนนะครับ ขา ความโค้งโค้งตรงนี้ เราจะมีแง่งอนเป็นเงี่ยงแหลมอย่างนี้ก็ได้นะนะทำให้ดูครับนี่ เป็นเงี่ยงแหลมๆอย่างนี้ก็ได้ เราจะบากเลยก็ได้ เห็นไหม ปากกว้าง แต่ว่าเราต้องรู้ว่าเส้นมันจะโค้งรับกันนะครับเหมือนเส้นเดียวกันนะครับ แต่ถ้าเรายังไม่คล่องเราก็ขีดเส้นยาวเหมือนที่ทำให้ดูสองตัวเห็นไหมครับ ไม่ต้องบากนะก็คือยาวไปก่อนเลยค่อยมาเก็บรายละเอียดทีหลังโดยการบากนะ หนอครับ ออกมาโค้งนูนเส้นกลาง โค้งปลายเล็กสุด สั้นสุดเห็นไหมครับ จากข้างบน แหลม แล้วก็เริ่มขยายออกมา ลักษณะ ลงมาอย่างนี้ก็จะคล้ายๆกับการเดินเส้นขนานแต่ขนานในลักษณะที่เริ่มกว้างออกนะครับ อ๋อครับ บากเลยตรงนี้ครับ เว้า หน่อครับ บากเลยเห็นไหมถ้าเราคล่องแล้วครับเรารู้แล้ว ว่าโครงสร้างจะมาอย่างนี้ เห็นไหมครับ ใส่ไส้ครับ เรียบร้อย เห็นไหม มาดูฝั่งนี้มาฝึกฝั่งนี้บ้าง เริ่มเลยนะ ขา โค้งสวยๆนะ แง่งอนตรงนี้แหลมก็ได้ไม่แหลมก็ได้ถ้าไม่แหลมก็ หยุดแค่นี้จบแค่นี้ แล้วก็ขึ้นไปเลยครับบาก เห็นไหมทีนี้โค้งยาวสุดนะ หน่อครับ เห็นไหม ว้าว โค้งกลางแล้วก็โค้งสั้นข้างบน เห็นไหมครับ แหลมข้างบนเริ่มขยาย กว้างขึ้น หน่อครับ บาก ตรงนี้อาจจะสะบัดยอดก็ได้อย่างนี้ก็ได้นะ เหมือนยอดข้างบนครับ เป็นสีสันนะครับ บ่าครับ เห็นไหม ใส่ไส้ครับ เรียบร้อย นี่คือการฝึกเขียน กระหนกเปลว หรือว่ากระหนกเดี่ยว กระหนกตัวเดียวนะครับ พื้นฐานสำคัญมาก ในการที่จะ ไปประยุกต์ ต่อยอดนะครับ เป็นลวดลายอื่นๆ ลวดลายต่างๆ ซึ่งพื้นฐานก็มาจากกระหนกเดี่ยวนี่แหละครับ ในส่วนประกอบหลักของการเขียนลายไทย กระหนกเดี่ยวสำคัญมาก ฝึกให้มาก ฝึกให้เยอะ ฝึกให้คล่องมือนะครับ ให้มีความอ่อนช้อยสวยงาม เส้นโค้ง นะครับ ฝึกกันเลยครับ